สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อนี้ได้แว่นตาไหมมาอ้างพี่น้อง สวยบ่ แว่นตาไหมจากแอปดอดอโอ้ต่อต่อ อากาศแจ่มใสมากค่ะ วันนี้ที่สารคามนะคะ เราจะไปอุดรกัน บรรยากาศดีแบบ ฝนตกกับแดดออกกับพี่น้อง ฝนตกแดดออกนกกระจอกก็ออกจากรัง เคยได้ฟังบอเตตอนน้อยๆเพียงฉันและเธออย่าง บุยเป็นไป ท้องฟ้า บรรยากาศดีครับพี่น้องคิดฮอดหมอลำบอ นี่นี่ซีซ่อนแท็กซี่เฮ็ดหยังสุพี่น้องเบิง อยากกัน ถ่ายคลิปแต่ว่าคลิปก็ติดแดง มันติดแดงมันบ่ทันสี เขียวให้อยู่ ก็อยากถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่แต่ก็บ่รู้ว่าจักสิถ่ายอีหยังเนาะคันบ่ได้ ถ้าไม่ได้อ่าแสดงหรือว่าบ่ได้ ออกงานบ่ได้ไปไสกะ บ่มีคลิปสิถ่ายไม่สิถ่ายคลิปกินบ่ คลิปกินพี่น้องสิเบิ่งบ่ ถ่ายคลิปหยังก็กดไลค์กดแชร์จะเกียนเถาะมันภาวนาให้มัน เศร้าแดงซะก่อนตอนนี้ เพิ่นบอกว่าทำคลิปไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ จะหายแดงเองพะนะ พี่น้องมีวิธี ใดแน่บอกสาวแจ๊กกี้นะ มีวิธีใดแน่บอก บอกสาวแจ๊คกี้บอกสาวแจ๊คกี้ฟังแน่ เมื่ออันนี้บัดนี้ เป็นหยังกระเทยต้องมีหนวดเออโอ้เป็นหยังผู้หญิงต้องมีหนวด ทำไมหนวดมาขึ้นกับผู้หญิงงามๆแบบฉันเนี่ยเห็นไหม บ่ได้ไปใส่หนวดกระโปรง บ่มีเวลาถอนหนวด ผมก็บ่ได้สระ อาบน้ำหัวกะแล้วยังเป็นเก่าๆอยู่ คือบ่ผู้งามเลยเนาะ ฉันว่าเขาบ่มักกันละขี้ไล่โพด เนี่ย หนวดเป็นตอลึบซึบอยู่ ผู้หญิงมีหนวด เหงาจังเลย คิดฮอดพี่น้องสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อ คิดถึงทุกท่าน คือกัน อาจจะบ่ค่อยมีเวลาได้ไลฟ์สดหรือว่าถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งจักสิถ่ายหยังเครื่องเพจมันติดแดง เหงา